ปัญหาค่าอาหารสัตว์แพง แรงงานไม่พอ กำไรเหลือน้อย ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วยเครื่องผสมอาหาร TMR ลดต้นทุนค่าอาหารวัว ควาย แพะ แกะ สับฟาง สับหญ้า สับต้นกล้วย สับถางปาล์ม ลดการใช้แรงงาน แรงงานไม่ล้า มีเวลาในการทำงานเพิ่ม ลดการซื้ออาหารสำเร็จรูปที่มีราคาแพง ประหยัดเวลาในการให้อาหาร ผสมเสร็จวิ่งเทอาหารหน้ารางได้เลย ลดการใช้เครื่องจักรหลายตัว เครื่องเดียวครบจบ ฟางหญ้าที่ผสมจะละเอียดและมีกลิ่นหอม สัตว์จะกินอาหารได้ดี ฟางหญ้าไม่เหลือทิ้ง การเจริญเติบโตดีให้ผลผลิตที่ดี เจ้าของฟาร์มมีกำไรเพิ่มขึ้น มั่นคงในอาชีพ
ทางบริษัทมีเครื่องผสมอาหาร TMR ให้เลือกหลายแบบ
รุ่นต่อพ่วง PTO รถแทรกเตอร์ รุ่นติดเครื่องยนต์หัวรถไถนาเดินตาม รุ่นติดตั้งบนรถกระบะ ใช้ต้นกำลังจากรถยนต์ในการปั่นผสมอาหารได้ การันตีผลดีจากลูกค้าที่ใช้เครื่องมากกว่า 1,300 ฟาร์ม ทั้งไทยและต่างประเทศ ใช้หัวเกียร์ประกอบใหม่ ไม่ใช้เฟืองท้ายเก่าเหมือนเจ้าอื่น อายุการใช้งานนานกว่าเครื่องทั่วไป ทางบริษัทมีเครื่องผสมอาหาร TMR หลายรุ่น สามารถเลือกใช้ตามจำนวนสัตว์ที่มีในฟาร์มได้ รุ่น 3 คิวใช้กับวัวจำนวน 25-40 ตัว รุ่น 4 คิวใช้กับวัวจำนวน 40-50 ตัว รุ่น 5 คิวใช้กับวัวจำนวน 60-70 ตัว รุ่น 6 คิวใช้กับวัวจำนวน 80-100 ตัว รุ่น 10 คิวใช้กับวัวจำนวน 100 ตัวขึ้นไป และรุ่น 10 คิว ติดตั้งบนรถ 6 ล้อ สั่งจองเครื่องวันนี้รับโปรโมชั่นพิเศษ และรับสูตรการทำอาหาร TMR 6 สูตรฟรี จองสิทธิ์ได้เลยตอนนี้